สวัสดีจ้า ตอนนี้เหมียวกับลูกชายมาย่างค่ะ ริมชายทะเลจ้า มาที่นี่ ย่างไปย่างมาจ้า เดี๋ยวเห็น ปลาขนาดทะเลจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจ้า ไปนำกันค่ะ อันทางกะ บ่แม่นว่าไปง่ายๆเด้อจ้า เดี๋ยวกะสิพาไปจ้า นี่ มีหุบเหว มี ช่องเขาขาดจังเสียค่ะ เดี๋ยวหนูมาสิพาเบิ่งเด้อ นี่จ้า นี่
Nu kommer säkert bli en jättefin fjäril när det blir.
นี่ นี่จ้ะ ย่างลงไปนี่เจ้าเบิ่งทางข่อยไปมันบ่แม่นง่ายๆเด้
Kommer det bli jättefin fjäril tror jag. Min han kommer nog älska det.
ปึ๊บโอ้ยตายกูตายตายดับแนวกู
Mamma, kom!
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสุขุสุคนเนาะค่ะ เข้าสู่ช่องของผู้สาวขาเลาะ sweeden เด้อค่ะ ยินดีต้อนรับ พี่ๆน้องๆค่ะ ลุงป้าน้าอาทั่วทุกมุมโลกค่ะ อันนี้ก็เดือนกรกฎาคมแล้วเนาะค่ะเนาะ อุณหภูมิมื้อนี้ก็ยี่สิบองศาค่ะ เป็นฤดูร้อนของประเทศ sweeden แล้วค่ะ น้องเหมียวเองก็ ถือว่าได้เปรียบ หลายๆอย่างค่ะ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ทะเลเนาะค่ะเนาะ การหาอยู่หากินชีวิตแบบไทบ้านผู้สาวอีสานบ้านเฮากะเฮ็ดได้ง่ายค่ะ อยากเก็บเห็ดก็เข้าป่าเนาะค่ะ อยากเก็บผักเอ่อคะน้าทะเลก็มาทะเลค่ะ อยากเก็บหอยหาปูสอนกุ้งก็ลงทะเลค่ะ เพราะว่าแถบนี้นี่สิมีแต่ทะเลเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จ้าน้องเหมียวพามาเบิ่งดงคะน้าทะเลจ้า ซึ่งน้องเหมียวเองบ่เคยมาเจอเขาเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่มาพ้อคือกันค่ะ หลายแฮงค่ะ อยู่นี่ประมาณ น่าสิร้อยกอถึงค่ะ หลายอีหลีค่ะ อ่า ลักษณะตรงนี้ของเขานี่คือหมากของคะน้าทะเลเด้อจ้าเด้อ ดอกเลาร่วงแล้วเลาก็สิจับหมากเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สุขุสุคนที่แวะเข้ามา น้องเหมียวขอขอบพระคุณอีหลีค่ะ จากใจนำค่ะ แล้วก็ขอให้สุขุสุคนโชคดีมีชัยเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมแวะเข้ามาชมมาเป็นกำลังใจให้น้องเหมียวอีกเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า นี่จ้า นี่ก้อนน้อยๆ อันนี้เพิ่งเกิดใหม่จ้านี่ เบิ่งลักษณะแล้ว ฮอดแล้วจ้า มาฮอดแล้วจ้า หลายแฮงจ้า กะยังมียอดอ่อนให้ได้อ่าเก็บไปกินอยู่เด้อค่ะ ตอนนี้เพิ่นแก่แล้วเนาะจ้า นี่คือหมากของเพิ่นนี่ เพีย ป๊าด หลายคักจ้า เดี๋ยวแม่สิพาย่างไปเบิ่งกอใหญ่ๆ โอ้ยมันซ่อนหลาย เพียจ้า ป๊าด นำหุบเขาก็มีพู้นน่ะ อันน้ำหุบเขาของกระโปงจ้ะเนี่ย น่าสิโป่งได้อาทิตย์หนึ่งนี่ละจ้ะนี่ นี่ เนี่ยจ้ะ เนี่ยใบอ่อนๆยอดอ่อนเลยค่ะ โอ้ยดีใจหลาย ปีหน้าสิมาเก็บเล่า จ้ะอันนี้ยอดอ่อนก็ยังมีอยู่ค่ะนี่ ยังเอาไปกินได้อยู่เด้อค่ะ เพีย โอ้ยอ่อนซ่อนหลายค่ะคุณนะจ้ะ เพียมีแต่ก่อขนาดทะเลจ้ะ อื้อโถโถโถ เพีย ใบแก่เด้อจ้ะเพิ่นสิมีรสฝาดขมคือจังอั่น ผักขี้เหล็กเฮาแหมจ้า ก็เอาไปต้ม ปั้นน้ำออกเนาะค่ะเนาะ ใส่แกงแทน ผักขี้เหล็กได้เลยจ้ะ ป๊าด เบิ่งจ้ะเบิ่งฉันสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ เพียโอ้ย อ่อนซ้อนแม่จ้ะ ยอดพึ่งโป่งก็มี พุ่นน่ะ โอ้ยอัวคักอัวแน่จ้ะ พุ่น อัวคักแน่จ้ะเนี่ยพุ่นน่ะ ฝนห้ำใส่เพิ่นอันนี้ของก็เกิดนี่ เพีย ป๊าดโทษโทษโทษ พุ่นน่ะจ้ะ แม่นหมดจ้ะน้ำมือนี่ โอ้ย อ่อนซ้อน อันนี้ก็เดือนกรกฎาแล้วเด้อจ้า เดือนกรกฎาแล้ว ก็ยังกินได้อยู่เด้อจ้าเด้อ พุ่นน่ะ ป๊าดอ่อนซ้อนหลาย เพียจ้ะ นี่เกิดอยู่น้ำขังชายทะเลเดี๋ยวน้องแม่สิหันให้เบิ่งจ้ะ เนี่ย ชายทะเลเด้อค่ะนี่